ก็เป็นเรื่องราวที่นายตำรวจท่านหนึ่งนะคะมีทั้งความกตัญญูค่ะมีทั้งเรื่องของความรักครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ยึดหลักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันอีกด้วยนะคะไปดูกันค่ะตำรวจท่านนี้ท่านทำอะไรกันค่ะก็ตำรวจที่สุโขทัยท่านนี้นะคะคือดาบตำรวจมานัส วรรณศิริอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะตำแหน่งผบ.หมู่ปฏิบัติการหน้าที่สายตรวจจักรยานยนต์สภ.สุโขทัยนะคะมีภรรยาคือคุณสุบรรณ
ค่ะ
วรรณศิริอายุ สี่สิบเจ็ด ปีช่วยกันขับจักรยานยนต์เร่ขายส้มตำไปในสถานที่ต่างๆโดยเต็มยศเลยนะคะนั่นน่ะนะคะหลังจากที่ดาบตำรวจมานัสออกเวรไม่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ค่ะ โอ้โฮน่ารัก
ดาบตำรวจก็เล่าว่าตัวเองนั้นมีภาระเลี้ยงดูบุตรสองคนนะคะรวมถึงพ่อแม่ของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
และภรรยาด้วยถือเป็นภาระที่หนักมากลำพังรายได้จากอาชีพตำรวจไม่เพียงพอจึงได้กู้เงินสหกรณ์ของตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยมาดัดแปลงรถจักรยานยนต์ให้กลายเป็นร้านสำหรับใช้เร่ขายส้มตำเคลื่อนที่ทำมานานเกือบสิบปีแล้วโอ้โหนะคะเป็นอาชีพถาวรแล้วล่ะมีเมนูหลายอย่างเลยส้มตำไทยส้มตำลาวด้วยค่ะนะคะส้มตำผลไม้ตามฤดูกาลขายราคาครกละยี่สิบบาทไม่แพงเลยนะคะเริ่มขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงมีรายได้หนึ่งเดือนละ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม จ้ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะทั้งนี้กรณีนี้ดาบตำรวจก็บอกว่าเป็นคนที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้